นั่นนี่ยังมีอีกอยู่นี่ เขียวขาวๆอืม
ขึ้นมาแล้ว
อืม ถือว่าเป็นยังไงสิพอใจว่าท่าน
โอ้ยพอใจแล้วครับขึ้นขึ้นมาแล้ว
พอใจเลยบ่
ครับ
นี่ถือว่า รุ่นแรก
เริ่มมีแล้ว
รุ่นสองยังมีอีกอยู่เห็นบ่ นี่รุ่นสี่รุ่นสามมาเล่นเห็นบ่ นี่
ก็สิขึ้นมาอีก
อืมยังสี่ รุ่น รุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่เด้นี่
ครับ
แม่นบ่สิขึ้นแท่งกันเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นมาแม่นบ่
ยังสิขึ้นมาอีกครับ
ครับ นี่คือเป็นท่อนที่ใส่ ปุ๋ยจุลินทรีย์ยอดดอย ซึ่ง จากสภาพที่ได้เห็นก็คือระบบรากซึ่งแตกต่างกันกับตัวนี้ใส่
ปุ๋ยเคมีครับ
ปุ๋ยเคมีนะครับ ที่นี่อย่างกรณีที่คุณสุขสันต์บอกว่า ตัวนี้นี่มันมีนอเพิ่มขึ้นแล้ว
เริ่มเริ่มแตกระบบ
มีนอเริ่มเริ่มที่จะแตกระบบก่อนะครับอีกส่วนนี้นี่ระบบรากยังบ่ทันเกิด
ตอนนี้ระบบรากยังเกิดช้ากว่า
เกิดซากวัวนะครับเพราะ
แต่ครับ ระบบหน่อยังบ่ขึ้น
ครับระบบนอยังบ่ทันขึ้นนี่นี่คือข้อแตกต่างที่ที่เฮาอาจจะเห็นแต่ว่าถ้าหากว่าเฮามองด้วยด้วยสายตาในช่วงระยะสั้นๆนี่เฮาอาจจะมองว่าตัวนี้นี่เปรียบเสมือนกับเกิดเร็วก่อน สาเหตุที่เกิดเร็วก็คือกินอาหารจากตัวนี้ได้ได้เร็วกว่า
ครับ
ต้องเร่งกินตัวนี้เร่ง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 สร้างรากนะครับนี่คือ
ครับครับ
การเร่งสร้างรากของตัวนี้เพราะฉะนั้นคือข้อแตกต่างตัวนี้นี่ เอ่อจากที่เฮาจากที่เฮาเห็นสภาพเนี่ย ก็มองเห็นถึง ในระยะยาวว่าตัวนี้นี่ น่าจะ ทนแรง เพราะว่าระบบรากที่ต้องยังลึกในช่วงนี้
ครับ
สองแล้วก็ในระบบของการแตกก่อน่าจะเป็นการแตกก่อได้ดีกว่าเพราะว่านี่มีตานะครับมี
พร้อม พร้อมที่จะแตก
พร้อมที่จะแตกแล้ว นี่ครับส่วนหนึ่งคือข้อแตกต่าง ชมรมวิจัยเพื่อเกษตรกรนะครับได้เข้ามาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอ้อยอยู่ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็น เกษตรกรชาวไร่อ้อย โดยเฉพาะใน ตัวอำเภอภูเวียงนะครับมื้อนี้เข้ามาพบปะกับเกษตรกรครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอ่อ ชื่อหยังครับ
นายวิสิตศักดิ์ เรืองสิริวัฒนกุล
วิสิตศักดิ์เรื่องสิริวัฒนกุลครับนะครับโอ้ได้ใส่นี่มันเป็นจังไดเนี่ยจากจากที่เราสังเกต
ครับ ก็รู้สึกว่ามันนั่น งอก มันบ่ มันบ่ให้เหี่ยวเฉาครับ
อ๋อมันบ่เหี่ยว
ถูกแดด
อันนี้ ใบ
ใบมันรู้สึกว่าบ่กรอบ
ใบบ่กรอบใบมันกองเนาะ
ครับ ครับ
ใบใบบ่ม้วน
ครับ ใบบ่ม้วน
ตัวนี้นี่ลักษณะของความสมบูรณ์เฮาเฮาสังเกตจังได
มันก็ จั่งปลูกมาแต่ก่อนมันก็บ่งอกเร็วปานนี้แหมครับ
อ๋อมันบ่งอกเร็ว
ครับ
อันนี้คือยี่สิบเจ็ดมื้อลักษณะของการงอก
ครับ
มันต่างกันจังไดจากจากตัวเทิง
มันก็งอกขึ้นมาเป็นหน่อขึ้นมายาวเติบมันจั่งสิแตกใบ
อ๋อ หมายความว่าแตกแตกนอก่อน
ครับผม
แตกนอก่อนแล้วค่อยแตกใบ
ครับผม
อันนี้คือลักษณะของความสมบูรณ์ของ
สาธิตของโรงงานครับ
ใส่ปุ๋ย
ใช้ปุ๋ยเคมี
ที่นี่ข้อแตกต่างระหว่างอ้อยที่เฮาปลูกใหม่กับอ้อยแปลงนี้นี่สังเกตเห็นหยังคือ
ยังยังว่าเริ่มเริ่มเห็นแล้วครับเดี๋ยวนี้
เห็นคือ
เพราะว่าใบมันต่างกันครับ
ต่างคือแบบไหน
ใบของโรงงานนี่ใช้ปุ๋ยเคมีนี่มันใบมันสิเริ่มกรอบเข้า
อ๋อมัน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 พันเขาอะเถอะ
ถูกแดดนี่ปั๊บนี่ ครับ
เป็นม้วนยาสูบแล้วมันเถอะ
ครับผม
อ๋อลักษณะที่คือคือว่าไงว่าเป็นเป็นหลอดแล้วมันเถอะ
ครับผม
เป็นหลอดเป็นหลอดครับอันนี้คือหมายถึงว่าสภาพมันทนแรง
ครับ
ทนแรงยากลำบากแล้วนี่คือคือดินแห้งแล้วมั้งนี่
มัน ครับดินมันแย่แล้วเพราะผมผมปลูกมาสิบกว่าปีแล้วเนาะ
ดินมันแย่แล้ว ครับที่นี่มัน
บัดบัดนี้มันสิไปแตกต่างกับอ้อยผมปลูกใหม่ที่ผมใส่ปุ๋ยยอดดอย
อ๋อ ซึ่ง อ๋อแตกต่างกับแปลงที่ใส่ปุ๋ยยอดดอยซึ่งปล่อยปุ๋ยหน่อย
ครับ ครับ ครับขนาดอ้อยน้อยๆก็ยังบ่บ่ทันได้เฉาไหมครับ
ครับครับ
เนี่ยมันเอาเอากำมาใส่กันนี่มันต่างกันแล้วครับเนี่ย
อ๋อ ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับไปต่างหากเราจะ
ดิน อ่ะ
กำกำ
จับขึ้นกับตัวนี้
โอ้คุณ
เนี่ยมัน
อ๋อ
ความเปียกเออแบบนี้เห็น
เปรียบเทียบมันต่างกันแล้วครับความชื้น
ครับ
อืม
อืม
ในบริเวณเดียวกัน
ครับในลักษณะใกล้ๆกันนะ
อืมนี่นี่คือดินจากแปลงที่ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ
ครับ อ่า
แต่อันนี้อัน
วันนี้นอนอยังเป็นนออยู่
ครับอันนี้เป็นหน่ออยู่
อืม
เป็นนอ
อันนี้คือ
ครับ นี่คือข้อแตกต่างแล้วครับเนาะ
อืมที่เห็นแตกต่างดิน
นี่ นี่คือลักษณะของความแตกต่างระหว่างระหว่างดิน
ครับผม
อันนี้ดินยังมีความชื้นอยู่
ครับผม
แต่ว่านี่ดินแห้งแล้ว
ครับ
ทั้งทั้งที่
ทั้งที่อยู่ใกล้ๆกัน
ติดกันอัน
บ่ทั้งทั้งที่มีมีมีป่าปกคลุม
เอาว้าเดี๋ยว
เอ่ออ้อยมันปกคลุมแล้ว
เออ
มีมีอ้อยปกคลุมแต่ว่าอันนี้นี่
แสงแดด
เป็นแสงแดดสีแสงแดดยังนั่นอยู่ครับ
ครับขังแดดได้รับ
ครับผม
ยังยัง